สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีปี สองห้าสองห้า เนื้อนวะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญตังสิบหลวงปู่บุญวัดวังมะนาว ปี สองห้าสองสอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญขวัญถุงหลังเรียบหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค ปี สองห้าหนึ่งเก้า เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดยางงามรุ่นแรก ปี สองห้าสองแปด เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพวดวัดบางเดือนพิมพ์เล็ก ปี สองห้าศูนย์หก เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับ รูปหล่อโบราณหลวงปู่ม่วงวัดยางงาม ที่ระลึก เก้าสิบเจ็ด ปี ปี สองห้าสองสอง เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นสอง หลวงปู่หลุยวัดถ้ำผาบิ้ง ปี สองห้าหนึ่งห้า เนื้อกระไหล่ทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญไพลีพินาศวัดบวร ปี สองห้าศูนย์ห้า เนื้อกระไหล่ทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง ปี สองสี่เก้าแปด เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ พระสมเด็จหลวงพ่อเฮง วัดบ้านขอมรุ่นแรก เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับ ที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับ เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่องสามมิติของเราด้วย อยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ